ทำไมเมืองเราเล็กขนาดนี้เนี่ย ยังจำได้ไหมล่ะ ตอนนั้นน่ะไอ้เจ้าปีศาจตัวนั้นน่ะ มันระเบิดเมืองเราจนเละเลย แล้วนายรู้ได้ไงล่ะเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นนี่ ฉันดูจาก ในทีวีน่ะเขาบอกว่าตอนนี้ ตัวเมืองเรา สลายไปแล้ว มันก็ยัง ดูไม่สลายเท่าไหร่นะ แต่ก็ถือว่าสลายก็ แล้วกันนะ นี่พวกนาย ไหนๆเมืองนี้มันก็สลายแล้ว ฉันยังสงสัยเลยว่า เมลอนหายไปไหน ไม่รู้สิเขากลับทีหลังเพื่อนน่ะแล้วเขาก็หายไปเลยอ่ะ แล้วใครมันจะไปรู้อ่ะ ว่าเมลอน มันหายไปไหน เฮ้ยเพื่อนเสียงนายเปลี่ยนหรือเปล่าเปล่าเปล่าเพื่อนฉันไม่ได้เปลี่ยนสักหน่อย พวกแกกำลังทำอะไรกันอยู่ อะไรวะน่ะ ครั้งเนี้ยพวกแกสู้ฉันไม่ได้แน่ๆใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว เฮ้ย มันพูดภาษาอะไรวะ กูก็ไม่รู้สิ เอาละเงียบๆกันไว้นะไอ้พวกเจ้าพวกซอมบี้เดี๋ยวฉันจัดการเอง เมลอนไม่อยู่แล้วแล้วพวกเราจะทำอะไรกันได้อะไม่เป็นไร เฮ้ยเอ้ยพากย์เสียงผิดไม่เป็นไร พวกเราอะเป็นหน่วยรบพิเศษกันอยู่แล้ว ส่วนเมลอนอะ เมลอนเขาก็เป็นหน่วยรบพิเศษเหมือนกันนะแต่ว่าเขาไม่มาช่วยพวกเราเลย เขาอาจกำลังซ่อมแซมตัวเองอยู่ก็ได้เพราะว่า EP ที่แล้วเนี่ยเขาถูกไปเรื่อยตัดแขนขาดอะ อ๋อฉันยังไม่รู้เรื่องนี้เลยนะ ใช่ฉันก็ยังไม่รู้เรื่องนี้เลยอะ วายแก หยุดคุยได้แล้วนี่แน่ ตายไปซะ เฮ้ ถึงเวลาตายของแกแล้วแหละ โอ้ย แกนะแก ตายนี่เน่เย้ โอ้ยไม่เพื่อนช่วยฉันด้วยโอ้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 ยไม่ นายอยู่ข้างหลังฉันนายอยู่ข้างหลังฉันเลย โอ้ โอ้ยไม่ โอ้ย เก็บสมัตเลย โอ้ยมันควบคุมฉัน ควบคุมให้กระดูกหักทั้งตัว เออ โอ้ อยากเติมเลือดไหม ฉันมีอยู่นะเดี๋ยวฉันหาให้แป๊บนึง อันนี้ยาเติมเลือด ขอบใจเลยมาก แกน้อยเนี่ย เตรียมตัวตายมาสักแก นี่นายแทงฉันทำไมอ่ะ ฉันขอโทษเพื่อน มันควบคุมฉัน ให้ฉันแทงนาย ทีนี้แกก็ฆ่าเพื่อนตัวเองแล้ว ไม่ฉันยังไม่ตายหรอกเว้ยไอหัวงอก มียาเติมเลือดไหมอันนี้ยาเติมเลือดเพื่อน โอเค โอเคเราฟื้นฟู ตัวเองได้แล้ว โอ้มันควบคุมฉันอีกแล้วเพื่อน อย่างเนี่ย แก เดี๋ยวฉันจัดการเอง แกมาจัดการฉันแกก็ตายทุกทีอ่ะไม่ เอื้อ สุปเตกไปซะ เฮ้อ ลูกน้องไปจัดการต่อเลย อะไรวะเนี่ย ยาเติมเลือด ฉันขอยาเติมเลือดด้วยสิ โอเคขอบใจ แก น้อยแน่ เฮ้ไปจัดการต่อเลยเดี๋ยวฉันต่อตัวเอง ได้ อย่า ฉันจะมาต่อตัวตัวเองข้างหลัง ไอ้วะได้เลย ยังไงวะครับ ผมมาแล้วอะครับ ตายไปซะ โดนกูเต็มๆเลย เออนะเพื่อน ฉันก็แค่อยากยิงซอมบี้เท่านั้นแหละ ตาย อ่ะ ขอบใจได้มากเลยนะ ขอบใจได้มากเลยนะแต่ว่าทีหลังไม่ต้องยิงขาผมก็ได้ โอ้ยขอยาเติมเลือดอีกที ยาเติมเลือดฉันจะหมดแล้วนะ เออน่ะ มาเร็วเถอะ เอาอีกแล้ว แล้วมาไงเนี่ย ก็อัปเกรดเสร็จแล้วก็มาไง ทำไมอ่ะมีปัญหาวะครับเพื่อน งั้น ฉันไปแล้วนะบ๊ายบาย ไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวฉันไปรอที่สนาม เดี๋ยวฉันไปรอที่ภารกิจลับนะ ไอ้นี่มาแปลกคนนี้ โปรดติดตาม EP ที่ 6บ๊ายบายครับ ซอมบี้ EP ที่ 5ได้ถูกปล่อยมาแล้วนะครับอันนี้ EP ที่ 5เลยแหละ นะบ๊ายบายครับ